สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับสำหรับวันนี้ในการเรียนพระคัมภีร์ ในพระธรรมยากอบวันนี้เราจะมาเรียนกันในบทที่สองนะครับ เรื่องอย่าลำเอียงนะครับ หรือการเลือกที่รักมักที่ชังนะครับมาฟังกันเลยครับ พระธรรมยากอบบทที่สองนะครับ ก็จะมาอ่านในฉบับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตักเตือนไม่ให้ลำเอียงดูก่อนพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าด้วยเหตุที่ท่านมีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งพระสิรินั้นจงอย่าลำเอียง เพราะว่าถ้ามีคนหนึ่งสวมแหวนทองคำและแต่งตัวดีเข้ามาในที่ประชุมของท่านและมีคนจนคนหนึ่งแต่งตัวซอมซ่อเข้ามาด้วยและท่านสนใจคนที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าอย่างดีและกล่าวโอภาปราศัยกับเขาว่า เชิญท่านนั่งที่นั่นเถิดในขณะเดียวกันท่านก็พูดกับคนจนนั้นว่าแกจงยืนอยู่ที่นั่นหรือจงนั่งแทบเท้าของเราเถิด ท่านมิได้แบ่งชั้นวรรณะและวินิจฉัยด้วยใจชั่วหรือ พี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงฟังเถิดพระเจ้าได้ทรงเลือกคนยากจนในโลกนี้ให้เป็นคนมั่งมีในความเชื่อ และให้เป็นผู้รับมรดกแห่งแผ่นดินซึ่งพระองค์ทรงสัญญาไว้แก่ผู้ที่รักพระองค์มิใช่หรือ แต่ท่านทั้งหลายได้ดูถูกคนจนไม่ใช่คนมั่งมีหรือที่กดขี่ข่มเหงท่านไม่ใช่เขาเหล่านั้นหรือที่ลากท่านไปขึ้นโรงขึ้นศาลไม่ใช่เขาเหล่านั้นหรือที่สบประมาทพระนามอันประเสริฐซึ่งใช้เรียกท่าน ถ้าท่านทั้งหลายบำเพ็ญตนตามพระบัญญัติโดยแท้จริงตามพระคัมภีร์ที่ว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองและท่านทั้งหลายก็ประพฤติดีอยู่แต่ถ้าท่านทั้งหลายลำเอียงท่านก็กระทำบาป และว่าตามธรรมบัญญัตินั้นท่านก็กระทำผิด เพราะว่าผู้ใดรักษาธรรมบัญญัติได้ทั้งหมดแต่ผู้นั้นผิดอยู่ข้อเดียว ผู้นั้นก็เป็นผู้ผิดธรรมบัญญัติทั้งหมด ด้วยว่าองค์พระผู้ เจ้าได้ตรัสว่าจงอย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขา แล้วก็ได้ตรัสด้วยว่าจงอย่าฆ่าคนแม้ท่านไม่ได้ล่วงประเวณีแต่ได้ฆ่าคนท่านก็เป็นผู้ละเมิดธรรมบัญญัติ ท่านทั้งหลายจงพูดและจงกระทำ เช่นผู้ที่ จะได้รับการพิพากษาด้วยกฎแห่งเสรีภาพ เพราะว่าการพิพากษาย่อมไม่กรุณาต่อผู้ที่ไม่แสดงความกรุณาแต่กรุณาแต่ความกรุณาย่อมมีชัยเหนือการพิพากษา วันนี้นะฮะเราก็จะมาพูดกันในยากอบบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสิบสองนะครับ ในเรื่องของ เอ่ออย่าลำเอียง ในยากอบบทที่สองตอนนี้นะครับ อย่าลำเอียงทำไมพระเจ้าถึงต้องเตือนนะครับ ว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าด้วยเหตุนี้ ท่านที่มีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ก็คือ องค์ผู้เป็นเจ้าของเรานะครับ พระพระเจ้าสร้างเรามานะครับในกาลาเทียบทที่สามข้อยี่สิบแปดบอกว่า ไม่มีชาวยิวหรือกรีก ไม่มี คนที่เป็นทาสหรือ Thai ไม่มีชายหรือหญิงนะครับ ในในในสิ่งเหล่านั้นนะครับเพราะว่าในพระเยซูคริสต์ทุกคนเท่าเทียมกัน ตรงนี้เนี่ยเป็นข้อพระคัมภีร์ที่ทุกคนควรจะจำไว้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็เหมือนกับไม่มีเชื้อชาติภาษาสีผิวนะครับตรงนั้นไม่ต้องเอามาเกี่ยวนะครับเมื่ออยู่ในพระคริสต์แล้ว ทุกคน มีเสรีภาพในพระองค์และเป็นพี่น้องกันเท่าเทียมกัน นะฮะตรงนี้ก็พูดไว้ก่อน นะฮะ ในพระคำกลับไปที่พระคำยากอบจะบอกถ้ามีคนหนึ่งคนใดสวมแหวนทองคำและแต่งตัวเข้ามาในที่ประชุมของท่านและมีคนจนแต่งตัวสมซ้อเข้ามานะฮะตรงนี้เนี่ยเราจะมองเห็นผมนึกถึงพระคัมภีร์เอเสเคียลบทที่สามสิบสี่ตอนที่พระเจ้าได้ กล่าวโทษผู้เลี้ยงนะฮะผู้เลี้ยงแกะบัดซบนะฮะซึ่ง ดูแลแต่แกะอ้วนๆเอาแต่ไขมันนะครับแล้วก็ไม่สนใจแกะตัวอื่นนะครับก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเปรียบเสมือน ในอาจจะเป็นผู้นำนะครับอันนี้คิดพูดถึงผู้นำคริสตจักรนะครับเพราะว่าเป็นคนที่มีบทบาทนะฮะหน้าที่นะฮะถ้าในธรรมศาลาในคริสตจักร นะฮะหรือหรือในที่ประชุมนะครับ เอ่อถ้ามีใครตั้งตัวคือคือถ้าถ้าคนได้ถูกตั้งเป็นผู้นำแล้วกันนะฮะในสมัยนี้ผมอาจจะไม่บอกว่าถูกเจิมหรือไม่ถูกเจิมในโดยพระเจ้านะครับเพราะว่าก็ก็มีผู้นำแบบหลายแบบนะครับแล้วก็แต่สิ่งนี้สำคัญมากเพราะว่า ลองคิดดูสิว่าถ้าเอ่อ คือ ผู้ใช้พระเจ้าเนี่ย เอ่อ มีดีเยอะแยะมากมายนะครับมีมีคนที่ถ่อมใจรับใช้ดูแลเลี้ยงแกะดีอันนี้นะฮะก็ขอบคุณพระเจ้ามากเลยเป็นเป็นพระกรุณาของพระเจ้าที่ ที่แบบ สร้างผู้ใช้เหล่านั้นแล้วก็สร้างชีวิตผู้รับใช้เหล่านั้นแล้วให้เป็นแบบอย่างแล้วก็ได้หนุนน้ำใจตัวผมเองแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับต่อชุมชนของพระเจ้า แต่ใน บางบางจุดนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะมีผู้นำที่ไม่ดีนะฮะตรงนี้ก็แต่อย่าไปจดจ่อกับมนุษย์นะครับเพราะว่าแต่ในตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอเตือนนะครับสำหรับผู้นำที่มีท่าทีที่ เข้าข้างคนมีเงินนะครับหรือไม่ก็ในระบบคริสตจักรเนี่ยเราก็จะรู้ว่า ผู้รับใช้พระเจ้าบางคนรับเงินเดือนมาใช่ไหมครับก็คือไม่ไม่ได้ทำงานแล้วก็มาประกาศข่าวประเสริฐเหมือนที่อาจารย์เปาโลซึ่งเป็นคนเย็บเต็นท์อาชีพนะฮะแล้วก็มาประกาศข่าวประเสริฐนะฮะคือคือในเราก็รับรับระบบนี้มาในระบบของ คริสตจักรโรมันนะครับแล้วก็สมัยต่อมาแล้วก็มันเป็นระบบของโลกนะฮะอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามคริสตจักรในยุคกิจการอัครทูตนะครับแต่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะบอกว่าผู้รับใช้พระเจ้าอาจจะต้องมีดีกรีมีเป็นที่เคารพนะฮะมีการศึกษาสูงอะไรก็ตามแต่ แต่เรื่องนั้นเป็นเรื่องของอีกวันหนึ่งแล้วกันนะครับว่าสำคัญไหมคุณสมบัติของของผู้รับใช้พระเจ้าอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เมื่อคุณเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแล้วหรือเป็นศิษยาภิบาลหรือเป็นคนสอน นะครับถ้าทำการกระทำแบบนี้ก็คือเอาใจคนรวย อันนี้พูดกันง่ายๆนะดูถูกคนจน แบ่งชนชั้นคน แล้วก็อาจจะเอ่อเพราะว่า คนที่มีสตางค์ก็อาจจะนำเงินถวายเข้ามาโบสถ์ใช่ไหมฮะก็เป็นความมั่นคงทางการเงินนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ย พระเจ้าเลี้ยงเลี้ยงดูท่านนะครับไม่ใช่คนรวยนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องบอกว่าอุ้ยพระเจ้าเลี้ยงดูผ่านคนนี้จริงๆแล้วพระเจ้าเป็นคนเลี้ยงดูนะครับไม่ว่าจะผ่านใครก็ตามพระเจ้าเลี้ยงดูผู้รับใช้ได้เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็สำคัญอย่าลำเอียงอย่าไปเลือกที่รักมักที่ชังนะครับอันนี้ก็พูดไปถึงอาจจะเป็นภรรยาของศิษยาภิบาลด้วยเช่นกันนะครับที่อาจจะเลือกที่คุยกับครอบครัวของคนมีเงินหรืออะไรก็ตามแต่ใช่ไหมต้อนรับดูแลเป็นพิเศษสำหรับลูกหลานของคนที่อาจจะไม่สนใจหรืออาจจะมีบางคนนะอาจจะมีอะไรความไม่พัฒนาทางสมองหรือปัญญาก็อาจจะทอดถูกทอดทิ้งหรือว่าเป็นคนยากจนก็ไม่ต้องไปสนใจเขาอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ มันก็เป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น คิดว่าหลายที่ก็คงมีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าอย่าทำนะฮะหรือ ถ้าเคยทำและทำอยู่กลับใจใหม่ครับนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็น อาจารย์ศิษยาภิบาลหรือภรรยาศิษยาภิบาล กลับใจใหม่นะครับ ก็เพื่อเพื่อตัวท่านเองนะครับ <laughs> ผมผมไม่ได้ตัดสินนะผมไม่รู้ว่าเป็นใครนี่ผมพูดตาม สิ่งที่ที่เป็นเป็นอยู่อย่างนี้นะฮะผมผมพูดในในในการทั่วไปแล้วกันนะครับ ก็คือว่าเนี่ยการแบ่งชั้นวรรณะตรงนี้อย่านะครับ พี่น้องที่รักนะครับในข้อที่ห้าของข้าพเจ้าจงฟังเถิดพระเจ้าได้เลือกคนยากจนในโลกนี้ให้เป็นคนมั่งมี ในฝ่ายวิญญาณในความเชื่อนะครับให้เป็นผู้รับมรดกซึ่งพระองค์ทรงสัญสัญญาไว้แก่ผู้ที่รักพระองค์นะฮะ ก็ใช่พระเจ้าบอกว่าเนี่ยฮะจะช่วยเอ่อคือพระเจ้าพระเยซูบอกเสมอเลยดูแล หญิงม่ายเด็กกำพร้าดูแลคนจนนะครับ แล้วก็คนยากจนจะมีอยู่กับเราเสมอไปพระเยซูก็เคยว่า สาวกคนหนึ่งนะฮะที่จริงๆแล้วเป็นคนที่ทรยศพระเยซูว่า ทำไม หญิงคนนั้นทุบไหน้ำหอมแล้วเอามาล้างเท้าพระเยซูน่าจะเอาไปแลกเป็นเงินหรืออะไรก็ตามแต่แต่จริงๆแล้ว เป็นอันนั้นเป็นท่าทีที่ผิดนะฮะแต่จริงๆแล้วคืออาจอาจจะไม่เกี่ยวกันในเรื่องนี้ฮะแต่เป็นเป็นท่าทีจริงๆที่ว่าให้เราดูดูแลคนจนนะพระเยซูก็บอกแล้วว่าเออคนจนจะมีอยู่กับเราเสมอไปนะฮะแต่แต่สิ่งนั้นเนี่ยในในเรื่องของการที่ ผู้หญิงคนนั้นทุบไหน้ำหอมนะอันนั้นเป็นการของนมัสการพระเจ้าแต่ผมพอดีนึกถึงข้อพระคัมภีร์ตรงนั้นได้ นะครับแล้วก็การการข่มข่มเหงกดขี่ข่มเหงคนยากจนคนด้อยโอกาสเนี่ยมีทั่วโลกนะครับแต่คริสเตียนอย่าหลงกลหรือติดกับกับสิ่งที่ถูกทำให้เป็นประเด็นทางการเมืองเช่นว่าสิทธิเท่าเทียมกันจะต้องเท่าเทียมกันทุกอย่างนะฮะกลายเป็นระบบการปกครองแบบอย่างหนึ่งอาจจะเป็นผมไม่อยากจะโยงขึ้นเกี่ยวเรื่องของสังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์อะไรก็ตามแต่นะแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วประเทศเหล่านั้นก็จะ ไม่ให้คนนับถือศาสนาอะไรก็ตามแต่ด้วยแล้วก็ไม่ให้คนติดตามพระเจ้าที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็ยังข่มเหงทำร้ายรังแกนะฮะหรือแม้กระทั่งเอ่อเอาชีวิตของคนที่ติดตามพระเจ้านะฮะซึ่งมันก็แบบว่าเป็นเอ่อเป็นการปกครองที่แปลกๆนะฮะผมก็ไม่ได้สนับสนุนสิ่งนั้นเพราะฉะนั้น ก็แต่จงจำไว้นะฮะ ก็บอกว่า ท่านทั้งหลายที่ดูถูกคนจนเอ่อ เอ่ออย่าอย่าดูถูกคนจนเพราะว่าเอ่อ ยากอบในพระคัมภีร์ยากอบก็เตือนไว้ว่าไม่ใช่คนรวยเหรอที่ลากท่านไปขึ้นโลงขึ้นศาล ไม่ใช่คนรวยหรือหรือที่หมิ่นประมาทพระนามพระเจ้านะฮะเพราะว่าในสังคมส่วนใหญ่โอเคถ้าคุณมีสตางค์มีมีทุกอย่างนะในเรื่องของวัตถุนิยมอาจจะมีรถ เอ่อ อี วี ไฟฟ้ารุ่นใหม่จากอเมริกาสั่งเข้าไปขับที่เมือง Thai นะครับไปโชว์ นะฮะก็ไม่รู้ว่ามี charging station กี่ที่อันนี้ผมนอกเรื่องเดี๋ยวกลับมาก่อนเอ่อ นะฮะก็ก็คือเอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของคนคนรวยอาจจะอวดมั่งอวดมีมีดีแล้วนะฮะมีทุกอย่างแล้วแต่ แล้วก็ไม่ต้องการพระเจ้าในชีวิตนะฮะแล้วก็บางครั้งก็เอ่ออาจจะคนอาจจะได้ยินประโยคที่ว่าอ้าว ทำไมเชื่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าไม่ช่วยให้รวยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันอันนั้นก็ไม่เกี่ยวกันเนี่ยก็เนี่ยเออใน ในใน เอ่อและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตรงนี้แหละจริงๆแล้วเนี่ยคนมั่งมีเนี่ย ก็ชอบกดกดขี่ข่มเหงและอีกอย่างถ้าเป็นคนมั่งมี ในคริสตจักรด้วยนะฮะและสนับสนุนผู้นำที่ลำเอียงอีกล่ะ ก็ยิ่งไปไปกดขี่ข่มเหงคนที่ ยากจนด้อยโอกาสหรือไม่มีอะไรที่จะนำเสนอกับคริสตจักรแห่งนั้นอันนั้นยิ่งไปกันใหญ่นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ นั่นแหละฮะก็ ก็ไปกันใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นในในในสิ่งที่ ไม่ไม่ควรทำก็คือ เอ่ออย่าลำเอียงแล้วก็นะเตือนเตือนพระเจ้าเอ่อพระธรรมยากอบเนี่ยก็เตือนสติไว้ว่าก็ไม่ใช่คน ร่ำรวยเหรอที่เอ่อเป็นคนที่ข่มเหงท่านนะฮะ ถ้าท่านทั้งหลายบำเพ็ญตามตนตามพระบัญญัติโดยแท้จริงตามพระคัมภีร์ที่ว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง แล้วท่านทั้งหลายก็ประพฤติดีอยู่ นะฮะ แต่ถ้าท่านทั้งหลายลำเอียงก็กระทำบาป นะฮะอันนี้ชัดเจนเลย ที่พูดมาตั้งแต่ต้นเมื่อกี้ ความลำเอียงคือการกระทำบาป และ ว่าตามธรรมบัญญัติท่านก็กระทำผิดนะครับ เพราะว่าถ้าผู้ใดรักษาธรรมบัญญัติได้ทั้งหมดแต่ผิดอยู่ข้อเดียว ก็เป็นผู้ที่ผิดธรรมบัญญัติทั้งหมดนะครับโดยองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสว่า เอ่อเจ้าอย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขา และอย่าฆ่าคน แต่ถ้า ท่าน ไม่ล่วงประเวณีแต่ฆ่าคนท่านก็ผิดบัญญัติแล้วใช่ไหมครับเพราะว่า เอ่อเรา ไม่มีใครหรอกในโลกนี้นะที่จะรักษาธรรมบัญญัติได้ทั้งหมดจริงๆอันนี้ก็เป็นเป็นอีกทางความหมายทางในหนึ่งนะครับเพราะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยเรารอดโดยพระคุณพระเจ้าแล้วก็การที่ทำตามธรรมบัญญัติเนี่ย มันเป็น มันเป็นสิ่งที่มาจากตัวเรา ซึ่ง สิ่งที่มาจากตัวเราเนี่ยเราเอาไปถวายพระเจ้าไม่ได้ เพราะโดย นะฮะความดีของมนุษย์นั้นก็เป็นเหมือนกับ ผ้าคีริ้วในสายพระเนตรพระเจ้านะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง วันหนึ่งผมจะมาสอนเรื่องนี้แล้วกันนะมาแบ่งปันเรื่องนี้ให้ฟัง ก็จริงๆแล้วเนี่ย เเพราะว่าชีวิตของคริสเตียนนะฮะได้รู้จักกับพระเจ้าและได้บังเกิดใหม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงนะครับ นะฮะจากพระวิญญาณพระเจ้านะครับเมื่อรู้จักพระองค์แล้วก็มีใจใหม่ถูกสร้างใหม่อ่านพระคัมภีร์ก็ได้รับการชำระจิตใจนะครับแล้วก็เป็นคนใหม่ทำตามพระบัญญัติของพระเจ้าแล้ว ใจที่เปลี่ยนใหม่เนี่ย ก็จะขับเคลื่อนการกระทำนะฮะออกมาไม่ใช่บังคับตัวเองต้องทำดีนะฮะเพราะว่าถ้าใจไม่ถูกเปลี่ยน ทำดีไปก็ มันมัน มันไม่อยู่อยู่ยืนนะครับแล้วมันก็มันมันก็อยู่ไม่ได้นานนะฮะแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนใหม่ในพระเจ้าแล้วเนี่ยพระเจ้าจะทำให้คุณสร้างชีวิตคุณให้เจริญขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นเรื่องของกระบวนการการชำระนะครับซึ่งอันนี้ก็อยู่ในโรมัน นะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องสำคัญนะฮะเพราะนั้นคือจริงๆแล้วเนี่ย ในข้อนี้บอกว่า ท่านทั้งหลายจงพูดและจงกระทำเช่นผู้ที่จะได้รับการพิพากษาด้วยกฎแห่งเสรีภาพ นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าพระเจ้าบอกให้รักเพื่อนบ้านรักตัวเองพระเจ้าให้ จากคือ ไม่ได้มาทำลายธรรมบัญญัติแต่ว่ามาทำให้ธรรมบัญญัติสมบูรณ์นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยมีบัญญัติสิบประการโอ้โหใช่ไหมแล้วนอกนั้นก็ยังมีกฎข้อย่อยในในศาสนายิวนะฮะอีกเยอะแยะหรือศาสนาที่เราเชื่อกันอยู่อะไรก็ตามแต่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย พระเยซูก็ได้สรุปแล้วว่าสองข้อ รักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะฮะถ้าจิตใจเรารักพระเจ้าบังเกิดใหม่นะฮะฝ่ายวิญญาณถูกพระวิญญาณเนี่ยเปลี่ยนนะฮะ ร้อยเป็นคนใหม่แล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นการกระทำเนี่ยเมื่อเรารักพระเจ้าเรามีความสัมพันธ์นะครับกับพระองค์มีสามัคคีธรรมกับพระเจ้าเนี่ย ชีวิตเราก็จะ มีผลในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับ เพื่อนร่วมโลกนะครับคนอื่นๆเราก็จะรักคนอื่นเพราะเรามีความรักที่มาจากพระเจ้านะฮะก็คือ มีคำพูดพระคัมภีร์ที่ว่าถ้าท่าน รักพระเจ้าที่มองเห็นไม่ได้เนี่ยท่านจะรักพี่น้องได้หรือนะฮะซึ่ง เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับต้องเตือนไว้นะฮะตรงนี้ ในตรงนี้เนี่ยก็จะนึกไปถึงพระคัมภีร์หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบนะครับผมจะอ่านให้ฟังว่าถ้าผู้ใด บอกว่าข้าพเจ้ารักพระเจ้าและใจยังเกลียดชังพี่น้องของตนผู้นั้นก็เป็นคนพูด พูดมุสาหรือโกหกนะครับเพราะว่าผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่มองเห็นได้นะครับก็จะรักพระเจ้า ที่มองไม่เห็นไม่ได้นะครับอันนี้ก็สำคัญนะฮะ เพราะฉะนั้นใจที่รักพระเจ้านะครับก็จะทำให้เรารักคนอื่นเช่นกัน แล้วก็ในช่วงท้ายของข้อสองนะครับก็บอกว่า จงพูดและทำเหมือนอย่างคนที่จะถูกพิพากษาด้วยหลักเกณฑ์แห่งเสรีภาพนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพระเยซูคริสต์ได้ ตายไถ่บาปเราเรามีเสรีภาพแล้วนะครับแล้วก็ ในตรงนี้เนี่ยเราถึง มีชีวิตใหม่แล้วก็เป็นชีวิตที่ถูกเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะฉะนั้น ใจที่ถูกเปลี่ยนใหม่เนี่ย ก็คือทำให้เรามีเสรีภาพต่อ กฎเกณฑ์ของมนุษย์หรือศาสนานั่นเองนะครับนะถ้าเป็นกฎเกณฑ์ของความรักนะครับที่พระเจ้าได้ให้กับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาเชื่อมโยงกับในข้อที่สิบสามข้อสุดท้ายของบทที่สองที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับเพราะว่าการพิพากษาย่อมไม่เมตตาต่อคนที่ไม่แสดงความเมตตา นะครับความเมตตาย่อมมีชัยเหนือการพิพากษา นะครับแล้วก็หลายครั้งนะครับ เอ่อ เราเนี่ย เอ่อจะ มี พื้นฐานความบาปหลายๆอย่างในชีวิตนะครับตรงนี้ต้องขอให้พระเจ้าเปลี่ยนนะครับเพราะเราอาจจะชอบตั้งตัวเป็นคนที่ ดูดีชอบธรรมและถูกนะฮะแล้วก็ ใช้ตัวเราเนี่ยเป็นมาตรฐานและไปตัดสินคนอื่น แล้วเราก็บอกเช่นอาจจะบอกว่าคนเนี้ยคุณไม่สมควรหรอก ที่จะมาสอน คนนี้ไม่สมควรหรอกที่จะเป็นผู้นำนมัสการ หรือคนนี้อาจจะไม่เหมาะสมที่จะรับใช้พระเจ้า เนี่ยเป็นการที่ยกตัวเองขึ้นนะครับแล้วก็ตัดสินด้วย อาจจะเป็น ความ อาจจะหยิ่งจองหองในใจนะครับแล้วก็เอ่อ เอ่อแล้วก็ไม่ไม่มีความเมตตาหรือหรือไม่เข้าใจความเมตตาหรือว่า อะไรก็ตามแต่ นะฮะหลายครั้งก็ตรงนี้ก็สำคัญนะครับเช่นเช่นยกตัวขึ้นแล้วก็กดคนอื่นลง นะครับแล้วก็บังคับขู่เข็น นะครับหรือในตรงนี้จะเอาไปเชื่อมกับ ถ้าจำได้ใช่ไหมครับเรื่องทาสชาชั่ว ในตรงนี้เนี่ยก็จะ ผมขอโยงไปถึงมัทธิวสิบแปดนะครับเรื่องที่ ทาสเนี่ยติดเงินนะครับแล้วก็มาขอผ่อนผันใช่ไหมครับแล้วก็ นะครับ เจ้านายก็ยกหนี้ให้ใช่ไหมครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอทาสคนนั้นออกไปเนี่ย ก็ไปทวงหนี้กับ ลูกหนี้ของเขาอีกคนหนึ่งไปบังคับขู่เข็นนะฮะในตรงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในมัทธิวสิบแปดนั้นพระเยซูอยากจะสอนเรื่องอะไรเรื่องการให้อภัยนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นการให้อภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็เรา ถ้าเราไม่ให้อภัย คนที่ทำผิดต่อเรานะครับพระเจ้าก็จะไม่ให้อภัยเราเช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นและการให้อภัยเนี่ยจะนำเสรีภาพ เข้ามาสู่ชีวิตของ คนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกับกลับไปจบตรงที่ว่าให้เราแสดงความเมตตานะครับแล้วก็ความความเมตตาก็เหมือนกับมีชัยเหนือการพิพากษานะครับพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรักใช่ครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าตรงนี้ผม เพิ่งได้เรียนรู้กับพระเจ้าว่าพระเจ้าเปิดเผยให้นะครับผ่านคำเทศที่ผมฟังมาตลอด ก็ในในช่วงระยะระยะหลังเนี่ย นะก็บอกว่า เรื่องของ การตัดสินเนี่ยอย่าอย่าตัดสินคือไม่ใช่บอกว่าห้ามตัดสินเลยนะฮะเราตัดสินในสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือเหมือนกับว่า รู้ดีรู้ชั่วนะครับ ในเรื่องของกฎเกณฑ์หลักการของพระเจ้านะครับ แต่ว่าในเรื่องของการตัดสินพิพากษา เอาผิดลงโทษเนี่ย เรื่องเนี้ยเป็นของพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าให้พระองค์ทำหน้าที่พระองค์นะครับ ไม่ต้องไป เพราะเราเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ยนะฮะ แล้วเราก็ไม่ต้องตัดสินตัวเองหรือโทษตัวเองนะครับเราหรือให้อภัยตัวเอง พระเจ้าเป็นคนให้อภัยเรานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทและหน้าที่คือเราต้องเข้าใจให้ถูกนะครับเราอาจจะเคยได้ยินว่าโอ้คุณอย่าไปโทษตัวเองคุณต้องให้อภัยตัวเอง พระเจ้าเป็นคนให้อภัยคุณนะฮะ แล้วก็พระเจ้าเป็นคนตัดสิน ลงโทษนะฮะพิพากษาแต่อันนี้ก็จะต่างกันว่าเรื่องของการตัดสินกันในหมู่คณะผู้เชื่ออันนั้นอีกเรื่องนึงนะเป็นเรื่องของการตัดสินวินิจฉัยการสอน กฎระเบียบในคริสตจักรนะฮะเพราะนั้นคืออย่าให้สับสนเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าพอไม่พอเดี๋ยวนี้จะมีเขาเรียกว่าการ พอพอในสังคมเริ่มมีความเสื่อมทรามใช่ไหมครับเอ่อศีลธรรมตกลงเนี่ย แล้วพอเราพูดไป และ มันไม่ตรงกับแนวคิดของคนยุคนี้นะครับในเรื่องของการแต่งงาน การมั่วสุมหรือเอ่อการวิปริต หลายหลายหลายอย่างในสังคมเขาจะบอกว่าทำไมคริสเตียนชอบตัดสิน เราไม่ได้ตัดสินนะเราพูดไปในมุมมองของหลักการพระเจ้าซึ่งตรงนี้อย่าเอามาปนกันกับเรื่องของการพิพากษาตัดสินของพระเจ้า นะฮะ แต่ก็ก็คือก็คือเราเราพูดในความจริงของพระเจ้าไปแต่ใจเราเนี่ยไม่ได้ไปเกลียดชังคนเหล่านั้นเราอาจจะไม่เห็นด้วยหรือจริงๆพระเจ้าจะบอกว่า เกลียดความบาปที่เขาทำแต่ไม่ได้เกลียดคนบาปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือความเมตตากรุณาของพระเจ้าให้มีใจ ที่กว้างขวางเหมือนกับพระบิดานะครับ วันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็ผมยังติดอยู่นะครับพอดีอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็อยากจะแบ่งปันเรื่องข่าวสารความ การเคลื่อนไหวของสังคมโลกนะครับเพราะมีการประชุมของ World Economic Forum แต่ว่าอันนี้ก็เพิ่งจบไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ว่าเดี๋ยวผมขอไป ก็ค้นหาดูก่อนแล้วก็ไปฟังนะครับเพราะมีหลายเซสชั่นเยอะเหลือเกินที่ต้องติดตามฟังแล้วก็เอามา ตีย่อยให้พวกเราสรุปกันนะครับ ก็ติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยผมอาจจะเห็นว่าเอ๊ะ มันก็มันสำคัญจริงนะฮะแต่ว่าการเรียนรู้พระคัมภีร์พระคำพระเจ้าสำคัญกว่าแล้วก็ การติดตามกระแสโลกมันก็เป็นแค่ข้อมูลข่าวสารนะครับแต่ว่าเราไว้วางใจพระเจ้านะครับเพราะว่าเราพระเจ้าจะดูแล ปกป้องคุ้มครองเรา นะครับวันนี้ก็ขอจบตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็เขียนมาได้นะครับที่ โอ เดลี่ แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ ก็มาพบกันใหม่ในครั้งหน้าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ